สวัสดีครับ นี่คือท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคมอัปเดตล่าสุดโดย Hongdangsurin ท่อน้ำไทย TKO เกียรติเพชรจัดโดยโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนินนะทางช่อง 5 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะถ้าไปดูที่เวทีไม่ได้ซื้อพรายทีวีดูเอาที่บ้านก็ได้ FC พรายทีวีนี่ขอบอกว่าไม่ delay นะหรือว่าถ้า delay ก็วิ 2 วิไม่เหมือนดูทีวีดูทีวีนี่ delay 15-20 วินาทีโอ้โหถ้าดูทาง มอนิเตอร์ โทรศัพท์นะขอบอกว่าเร็วมากๆวันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ดเสิร์ฟส่งตรงถึง FC โดย Hongdangsurin เหมือนเดิมชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบวันนี้ออกสตาร์ทที่คู่2เลย FC คู่หนึ่งนะระหว่างมหาไทยและนาวอเตอร์ไซด์วันนี้เจอกับสิงห์มงคลซีเมคาร์บี129มวยคู่นี้ไม่ทราบประวัติความเป็นมาขอยกข้ามไปก่อนนะ FC วันนี้หงแดงมาที่คู่2เลยคู่2เนี่ยก้องมีชัยวอนิมิตร วันนี้เจอเจมส์ศักดิ์แสงทองคาแก๊ส115ก้องมีชัยเนี่ย17จาก101นะสูง165น้ำหนักปล่อยๆเนี่ย55ซ้อมอยู่สิทธิ์หมอลำบุญที่101ขณะที่เจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก้16จากปทุมธานีนะน้ำหนักปล่อยๆนี่55เหมือนกันสูง171ฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่นะก้องมีชัยเนี่ยแพ้กับตันวันของโอมแพ้แสงตะวันสอพงษ์อมร แพ้ไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์2ไฟล์แรกนี่ต่อยมวยรอบปูนเสือตัวที่24นะส่วนเจมส์ศักดิ์เนี่ยแพ้ศิลาเพชรชอรัตนชัยชนะน็อกยก5เพชรมรกตสิทธิ์2พี่น้องแพ้ยอดกันชานครศรี ก้องมีชัยเนี่ยเปิดเกมนะเป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวาขาแรกขาลุย คลาสมวยเนี่ยกระดูกมวยเบอร์มวยวันนี้ดูดีกว่าขณะที่เจมส์ศักดิ์เนี่ย พาดชั้นนะ วันนี้ถือว่าพาดชั้นขึ้นมาเจอก้องมีชัย เจมส์ศักดิ์เนี่ยขาแรกขาลุยเหมือนกันรุกรับเก่งแข้งขวาหมัดขวาศอกในเหนียวแน่น จังหวะฝีมือนะเป็นมวยจังหวะฝีมือ มวยคู่นี้ถ้าพูดถึงก้องมีชัยนี่เก๋ากึกเลยเก๋าเกมกระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยดูดีกว่าวันนี้ลดชั้นลงมานิดหนึ่งนะวันนี้ลดชั้นมาเจอเจมส์ศักดิ์โอ้โหมวยคู่นี้เบียดนะถ้าชอบเปิดเกมก็ต้องก้องมีชัยถ้าชอบแบบครบเครื่องหลากหลายก็ต้องเจมส์ศักดิ์ เจมส์ศักดิ์สรีระรูปร่างดีกว่าวันนี้ขณะที่ก้องมีชัยวันนี้เล็กกว่าวันนี้อยู่ที่ว่าก้องมีชัยอ่ะ เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว เจมส์ศักดิ์มีดุ้งมียุบมีย่นไหมถ้าเกิดว่าไม่ดุ้งไม่ยุบไม่ย่นวันนี้เจมส์ศักดิ์สรีระรูปร่างดีกว่า เวท กระดูกมวยเบอร์มวยอาจจะเป็นรองแต่วันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยวันนี้เจมส์ศักดิ์นะหงแดงมองว่าจะเบียดเฉือนชนะ ก้องมีชัยววันนิมิต สนุกชอบกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2สุดหล่อ ศิษย์ผู้ใหญ่เตี้ยวันนี้เจอกับ เสียงน้อยร้อยล้านเหล่าโชคเจริญราชสีหรือว่าดินเนื้อทองคนเดียวกัน116สุดหล่อเนี่ย22จากอุบลนะสูง170น้ำหนักปล่อยๆเนี่ย58ซ้อมอยู่สจารวัน ขณะที่เสียงน้อยร้อยล้านหรือว่าดินเนื้อทองเนี่ย24จากขอนแก่น สูง167น้ำหนักปล่อยๆ57ซ้อม PK มวยคู่นี้ถ้าพูดถึงว่าน้ำหนักปล่อยสุดหล่อดูว่าใหญ่กว่า สุดหล่อล่าสุดนะชนะนอกยก3วันพิชิตเพชรพรหมคุณมวยไทยหรือว่าวันผู้ใหญ่คนเดียวกัน เสมอยอดกล้าเพชรยินดีอะคาเดมี่ชนะยอดกล้าเพชรยินดีอะคาเดมี่ขณะที่ดินเนื้อทองนะ ชนะยอดนาทีประดุงชัยมวยไทยยิมแพ้เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยสุดท้ายแพ้นิพนธ์แปะสายสี่ สุดหล่อนี่เปิดเกมเป็นมวยขวา ในเหนียวแน่นศอกคมที่เด็กอยู่ที่ศอกใช้ศอกได้ดีมากขณะที่เสียงน้อยร้อยล้านหรือว่าดินเนื้อทองนี่ซ้ายครบเครื่องหลายแข้งซ้ายหมัดซ้าย ในแข็งแกร่งแข็งแรงเปิดเกมมวยคู่นี้วันนี้นะหงแดงชอบไปที่สุดหล่อนะชอบไปที่อาวุธคมหนักแรง หัวจิตหัวใจนี่เหี้ยม วันนี้ จะเบียดเฉือนชนะดินเนื้อทองหรือว่าเสียงน้อยร้อยล้าน เนนนะเสียงแปลว่าเนนถ้าภาษาลาวเสียงแปลว่าเนนถ้าทิศแปลว่า เสียงคือเนนที่สึกมาแล้วทิศหมายถึงพระที่สึกวันนี้เสียงเนนน้อยร้อยล้านไอ้ทิศไอ้เสียงไอ้เนนสึกใหม่ร้อยไอ้เนนสึกใหม่ร้อยล้านนะ วันนี้สุดหล่อจะเบียดเฉือนชนะได้แบบสนุก มาที่คู่เอกพรพิทักษ์ต่อจากศรีวันนี้เจอก้องกุลาจิตเมืองนนท์145พรพิทักษ์19จากอุบลสูง184น้ำหนักปล่อยๆ70ซ้อมอยู่แสงมรกต ขณะที่ก้องกุลาจิตเมืองนนท์นี่19จากเกษตรวิสัยสูง175 101ซ้อมอยู่จิตเมืองนนท์น้ำหนักปล่อยๆ69น้ำหนักปล่อยๆพรพิทักษ์ดูใหญ่กว่า พรพิทักษ์นี่ล่าสุดชนะมรกเพชรมวยเด็ด789ชนะนอกยก4โมฮัมเหม็ดไทเกอร์มวยไทยเสมอโจเซฟ จิตเมืองนนท์ขณะที่ก้องกุลาเนี่ย ชนะจรวดศึกเจตนาวีชนะ สุขสวัสดิ์พีเคสัญชัยมวยไทยยิมแพ้นอกยก1วรพลลูกยกพ่อโรงต้ม ในเหนียวแน่นก็ต้องพรพิทักษ์นะขาแรกขาลุยเข่าแหลมแทงเจ็บแข้งขวาดีขณะที่ก้องกุลาฝีมือครบเครื่อง ถีบขวาวางซ้ายซ้ายนี่จัดจ้านมวยคู่นี้นะล่าสุดนี่พรพิทักษ์เสมอโจเซฟวันนั้น หงแดงมองว่าพรพิทักษ์แพ้นะแต่กรรมการรวมใบให้คะแนนเราเสมอกันวันนี้มาเจอกับก้องกุลา ก้องกุลานี่ซ้ายคลาสสิกซ้ายครบเครื่องหลากหลายถีบขวาวางซ้ายถีบขวาวางซ้าย IQ มวยดีนะหรือประเภทตะวันฉายสองประมาณนั้นมวยคู่นี้ วันนี้ซื้อไปที่ฝีมือของ ก้องกุลานะอาจจะเวทอาจจะเล็กกว่า แต่วันนี้ฝีมือไม่ได้เป็นรองวันนี้ วงนอกนะถีบวางซ้ายถีบวางซ้ายขณะที่วงในเนี่ย วันนี้พรพิทักษ์ต้องเดินเบียดเดินชนหงแดงมองว่าวันนี้ก้องกุลาเอาตัวรอดได้วันนี้ก้องกุลาจะเบียดเฉือนชนะพรพิทักษ์ ต่อจากศรีสนุก FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาดูมวยรักมวยชอบ3คู่นะชอบ1นะหงแดงชอบไปที่สุดหล่อสจโต้งปราจีน สุดหล่อศิษย์ผู้ใหญ่เตี้ยวันนี้ มองว่าโหดกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะเสียงน้อยร้อยล้านเบียดชอบ2วันนี้ ชอบไปที่ก้องกุลาจิตเมืองนนท์วันนี้ชอบฝีมือคลาสสิกเยอะหลากหลายวันนี้คู่ต่อสู้ก่อเกียร์ไม่ได้หรอก ผลักวางแข้งผลักวางแข้งพิ้วไปเลยวันนี้ก้องกุลาจะเบียดเฉือนชนะพรพิทักษ์ต่อจากศรีสนุกส่วนชอบ3วันนี้ชอบไปที่เจมส์ศักดิ์แสงทองท่าแก๊สวันนี้รูปร่างใหญ่ลอยกว่าอาวุธยาวกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะชกนักชกรุ่นพี่อย่างก้องมีชัยวอวันนิมิตเบียดวันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากการขออวยพรให้ FC ของแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงๆรวยๆกันทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Ain't no motherfucker.